ตอนที่308เครื่องราชบรรณาการพิเศษตอนที่3ฝ่ายตะละแม่อยู่ตามลำพังด้วยนางโชอ้วแล้ว แต่พอนางได้สติตะละแม่ก็เข้าเคียง และปลอบเอาด้วยคำหวานเพื่อให้คลายใจ นางโชอ้วแจ้งว่า ตะละแม่รู้เรื่องที่เกิดเป็นอันดีแล้วก็ไม่ได้เปิดปากเล่าอย่างใดอีก กลแต่นอนนิ่ง แล้วแหลที่หน้ามีน้ำตาไหลรินอยู่ตะละแม่จึงว่า เรารักโชอ้วเหมือนหนึ่งน้อง แล้วแม่มีที่เจ็บแค้นภายในประการใด อย่าได้เก็บไว้และเปิดปากระบายเสีย ที่ใดพอจะปัดเป่าให้คลายใจได้ จักได้เอาธุระกัน นางโชอ้วก็ว่า อันความเจ็บแค้นของข้าพเจ้าใหญ่กว่าจะทูลตาละแม่อย่างหนึ่ง ทั้งนี้อีกอย่างหนึ่ง ตาละแม่เจ้านายข้าพเจ้า คือคนในบังคับบุเรงนองเสียอีก ฉะนั้นป่วยการกล่าวถึงคนทั้งปวง หากพระราชธิดายังกรุณาข้าพเจ้าจัดจ้างชาวบ้านในที่นี้ ไปส่งกลับให้ถึงเมืองแปรเถิด แต่ละแม่ก็ปลอบไว้ว่าน้องเราอย่าคิดสั้นไปตามวัย อันหนึ่งมือพญามหากษัตริย์นั้น จะต้องคนโดยสถานใดก็ถือเป็นมงคลเกิดแก่คนผู้นั้นอยู่ สัมมหาแม่ทัพนายกองขณะทำความผิด คนใดอันเป็นคนที่รักและสนิทอย่างยิ่งดอก พระเจ้าอยู่หัวจึงจะลงมือโบยเอง และนายทหารคนใดได้ราชทัณฑ์แต่น้ำมือพระเจ้าอยู่หัว บุตรหลานทั้งหลายย่อมถือเป็นเกียรติยศแก่ตระกูลตนยิ่งนัก ฉะนั้นพระเจ้าตองอูทำเอาแก่น้องเราทั้งนี้ พอหายเจ็บเนื้อแล้วแม่อย่าถือเป็นเครื่องเจ็บใจอีก นางโชอ้วก็นิ่งเสีย แล้วร้องไห้และกัดฟันอยู่ แต่ละแม่จึงค่อยปลอบซ้ำว่า น้องเราถูกพระเจ้าตองอูรุกรานวันนี้ อย่านึกว่าเป็นผลร้าย เนื้อแท้จะเป็นผลข้างดี ด้วยตะเบงชเวตี้พระเจ้าอยู่หัวนั้น หนต้นยินข่าวดรุณีบุตรขุนพลแปรมาด้วยข้าพเจ้า ก็เกิดน้ำใจจะใคร่ได้น้องมาเป็นบริจาริกาบำเรอ ประสาจอมคนมีอำนาจใหญ่ และใคร่จะถือรูปสวยทั้งหลายเป็นความสำราญแห่งตน จึงออกมาดูตัว พระเจ้าตองอูมีพระทัยแต่ต้นจะได้ตัวแม่ มิได้ออกปากปักพระทัยจะรักใคร่ยาวยืนเด็ดขาดประการใดเลยแต่ครั้นปะรูปสครานแห่งน้องเรา ก็พิศวาสสถานหนึ่งแล้ว จอมคนยามเจ็บลุแก่โทษ ทำน้องเรามิควรอีก สำนึกโทษพระองค์แล้วก็ลั่นวาจาว่า จะเลี้ยงรักน้องเรานี้ ตราบเท่าวันหน้าสุด ไม่กลับคำเลย พระเจ้าตะเบงชเวตี้จะเอาความสัตย์ต่อทั้งนี้เป็นเครื่องไถ่โทษและทำขวัญที่ผิดเพราะทำเนื้อน้องเราเปื้อนรอยมือ นางโชอ้วยินว่าตัวจะตกเป็นบริจาริกาพระเจ้ามังตราหน้าก็เผือดผิดสี สำแดงตระหนกกลัวใหญ่หลวงนักแต่ครู่หนึ่งก็หัวเราะออกมาได้ ดังคนศพของเป็นอันชอบใจเหลือประมาณแล้วว่า พระราชธิดาท่านอย่านึกว่าข้าพเจ้าเพ้อเลย พระเจ้าตะเบงชเวตี้อยู่ที่ใด ยังอยู่บริเวณนี้หรือเสด็จเข้าในกำแพงเมืองแล้ว ข้าพเจ้ายินข่าวจะได้ถวายตัว ก็มีความสวามิภักดิ์ยิ่งนัก และเตรียมไว้สำหรับจะได้เป็นคนบำเรอพระทัยพระเจ้าตองอูอันชาวตองอูปัจจุบันนี้ มีศักดิ์สูงกว่าประเทศทั้งปวง ขึ้นชื่อว่าเป็นนายคนแปร ทั้งบิดาข้าพเจ้าฆ่าตัวตาย เพราะน้ำใจชาวเมืองนี้ มิหนำ ตัวข้าพเจ้าเป็นหญิง หามีฝีมือมิได้ ยังดิ้นลงกับดินเพราะมือคนตองอูอีก จึงตัวจะได้เป็นเมียพระเจ้าตองอูณบัดนี้ ก็เห็นว่าเป็นลาภแห่งตัว แต่ละแม่สดับหางเสียงประหลาดก็สะดุ้งภายในถามว่า โชอ้วสำแดงกิริยาปิติ และกล่าววาจาออกมาทั้งนี้ หมายใจถวายตัว เป็นบริจาริกาพระเจ้าตองอูแล้วศพช่องจะได้สังหารเสียเพราะความแค้นเดิมหรือ น้องเราเอ่ย การนี้ใหญ่หลวง แม่อย่าคิดให้ได้อะไรแก่ตัวเลย เราแนะนางครั้งนี้ปรารถนาจะให้โชอ้วเอาราชการโดยสุจริต ใช่ชี้ช่องอันไม่เป็นมงคลให้ดอก ก็แหละคนเรานั้น ถึงการเลี่ยงมิได้ ถึงหากไม่มีผู้ใดทำร้าย ก็รังแต่จะตายเอง แต่หากการยังไม่ถึงที่สุดไซ อย่าพักจองประหารเสียให้ยากเลย น้องเราจะแพ้ภัยตัวเอง อันหนึ่งพระเจ้าตะเบงชเวตี้ต้องมือชาวแปรคิดร้ายเสียหนหนึ่ง ต่อนนั้นอย่านึกจะมีใจเป็นไมตรีต่อชาวแปรอีก ตกว่าแม่จะก่อร้อนแก่มาตุภูมิเอง อันหนึ่งบิดาท่านคือประขันวุนยีนั้นเล่า เป็นเรื่องรู้ว่าผูกแค้นบุเรงนอง แล้วโชอ้วรำพันแค้นครั้งนี้ ยังอาฆาตบุเรงนองหรือ หากแม่แค้นคนผู้นี้ เราจะขอให้สงบใจเสีย ท่านบุเรงนองชาวตองอูน้ำใจสะอาด ทำกรรมแก่ตระกูลน้องเราแล้ว ก็คิดใครจะอุ้มชูโชอ้วทดแทนอยู่ กระทั่งเอามาเลี้ยงใกล้ตาถึงตองอูเอง นางโชอ้วเกรงแต่ละแม่อันมีคุณได้กรุณาตัวจะพลอยวุ่นใจด้วยจึงว่า ข้าพเจ้าไม่หาญเอาอาวุธเข้าทำร้ายพระเจ้าตองอูแล้ว เพราะเกรงจะแพ้ภัยตัวอย่างแต่ละแม่แนะให้เจียมใจ ข้าพเจ้าปรารภถึงตัวแต่เพียงถูกคนตองอูย่ำโดยประการทั้งปวง แล้วบัดนี้ จะได้เป็นหญิงบำเรอบาทพระเจ้าตองอูสูงกว่าผู้อื่นชนี้ ก็ยินดีในโชคแห่งตัว แต่ละแม่ท่านอย่าเกรงว่าข้าพเจ้าจะพาเอาความร้อนมาป้ายถึงภายหน้าเลย ข้าพเจ้าได้เป็นเมียพระเจ้าตองอูแล้ว และจะเอาพระเจ้าอยู่หัวผู้นี้ไว้ในกำมือเพราะอาศัยความซื่อตรงปรนนิบัติแห่งตัวเป็นทุน แต่ละแม่อย่างเสียงว่านางนั้นกำเริบแค้น ย่อมจะว้าวุ่นไปตามเพลงก็มิได้ใส่ใจฟังอีก และยินดีเสียว่า ซึ่งรับธุระมาเกลี้ยกล่อมนั้น นางนี้ ก็เป็นอันปลงใจสมประสงค์แล้ว และนางโชอ้วนนั้น ครั้นได้ยาหอมและเครื่องสูดดมทั้งปวงบำรุงก็กลับเป็นปกติอย่างเก่า แต่ละแม่ก็ให้นุ่งห่มสมัยเป็นอันงาม สำหรับจะได้จำเริญพระเนตรพระเจ้าตองอู และแต่ละแม่ก็สัพพยอกว่า อันสตรีจะดีชั่วก็เพราะชาย แล้วไม่ใช่อาศัยกำเนิดแห่งตัว เป็นต้นข้าพเจ้า เมื่อยังอยู่แปรโพ้น คนก็เรียกว่าเจ้านายแม่นางโชอ้ว แต่ถึงที่นี้บัดนี้ น้องเราจะได้ทำราชการในพระเจ้าอยู่หัว แล้วเผื่อวันหน้าโปรดมีอำนาจเป็นใหญ่ วานแม่อย่าลืมเราเสีย นางโชอ้วก็ปลอบใจตัวให้เริงไว้ แล้วแต่ละแม่ก็สอนให้รู้จักการปรนนิบัติสำหรับจะเอาใจชาย สองหญิงสนทนากันช้านานแล้ว หญิงข้างนอกจึงมาบอกความว่าท่านบุเรงนองจะกลับแล้ว และใครจะปะพระราชธิดา แต่ละแม่ออกไปแล้วและบอกความอ่อนตามแห่งนางโชอ้ว กษัตริย์หนุ่มอยู่ที่นั้นด้วยและเริงพระทัยยิ่งนัก ถอดเอาพระธรรมรงค์ออกพระราชทานตาละแม่ ตรัสเอาเต็มปากว่า พี่หญิงเราอย่าหาว่าดูแคลน จงรับของสิ่งนี้ไว้เป็นเครื่องระลึกไมตรีของข้าพเจ้าเถิด แต่ละแม่ถวายบังคมรับพระราชทานแล้ว เจเด็จก็ยิ้มอยู่ พระเจ้าตะเบงชเวตี้หันมาชวนเจ้าเกลอว่า ข้าพเจ้าจะเข้าไปแต่ผู้เดียวฐานะอย่างนี้เห็นทีจะเก้ออยู่ วานพี่ท่านเข้าไปด้วย พอว่ากล่าวเข้ารอยเดียวกันก่อนแล้วจึงออกมา เจ้าหนุ่มก็นำเสด็จพระเจ้าอยู่หัวและเตือนว่า มังตราท่านพลาดหนหนึ่งเพราะความวู่วามแล้ว บัดนี้จงสำรวมตัวเอง อย่าให้มีที่แข็งกระด้างอีก พระเจ้าตองอูจึงว่า ข้าพเจ้าได้รู้ตัว และเตรียมคุมสติไว้ก่อนดังนี้แล้ว ถึงหากนางนั้นจะตบหน้าซ้ำ ลางทีจะอดใจเสียได้ และคนทั้งสองก็พากันเข้าไปข้างใน ฝ่ายนางโชอ้วนนั้น รู้ข่าวพระเจ้าอยู่หัวจะเข้ามาแล้ว ก็ไว้จริตดังไม่คลายความเจ็บปวด ชักผ้าคลุมตัวและนอนเฉยเสีย มิได้ลุกขึ้นถวายบังคม ต่อจะเด็ดเตือนซ้ำว่า แม่นางโชอ้ว หากเจ็บแต่พอยันกายได้ พระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาเยี่ยมแล้ว ไม่ทรงตัวขึ้นชั่วครู่ อย่าให้เสียประเพณี นางนั้นทำดีดั่งกลัวเกรง ขัดไม่ได้จึงลุกขึ้นถวายบังคม อันหนึ่งนางโชอ้วเป็นคนแรงโทสะอยู่แล้ว มาดว่าจะปรงใจเอายศพระสนมสำหรับการข้างหน้าก็จริงอยู่ แต่หากเห็นตัวการผู้ย่ำยีมาปรากฏต่อหน้าอีก ก็อดน้ำตาไว้ไม่ได้ ถวายบังคมและความแค้นแลอุทัศเป็นอันมาก ก็ก้มหน้าเสียไม่แลไปทางพระเจ้าอยู่หัวเลย แต่มังตรานั้นถึงหากจะเป็นคนใจทมิฬ แต่ต่อเมื่อนางไห้ถนัดน้ำตาหญิง จอมคนตองอูก็วุ่นว้าภายในมากอยู่ จะออกปากพูดเองเล่าก็ตะกุกตะกัก จึงสะกิดเจ้าเกลอแล้วกระซิบให้บอกคำขออภัยแทน เจ้าหนุ่มจึงว่า พระเจ้าอยู่หัวทรงกรุณาแม่นาง แต่ได้คิดแล้วก็เสียพระทัยหนัก เป็นความจริงอันตรัสไว้ข้าพเจ้าย่อมยิน และเป็นพยานได้อยู่ พระเจ้าอยู่หัวรำลึกโทสะแล้วก็ใคร่จะเอาทองหล่อเท่ารูปโชอ้วท่าน เป็นเครื่องทำขวัญ พระเจ้าอยู่หัวมั่นพระทัยจะทนุบำรุงท่าน ให้จำเริญสุขยั่งยืนไป แล้วใดมีที่ขุ่นหมอง แม่จงล้างเสียด้วยน้ำพระทัยพระเจ้าตองอูเถิด นางโชอ้วจึงว่า ข้าพเจ้าคนเล็กน้อยเท่านี้ รับโทษแต่มือพระมหากษัตริย์ อย่าทำขวัญให้เสียทองนพคุณเลย อันพระมหากษัตริย์สำคัญดังได้เสวยสมบัติทิพย์ เสียทองเท่านี้เปรียบปีกริ้นก็ยังเปรียบไม่ได้อันหนึ่งความเจ็บเกิดที่ร่างดังนี้ สุวรรณเนื้อดีใช่เภสัชวิเศษ อย่าพระราชทานให้เสียของเลยเจ้าหนุ่มจึงว่า ทองรักษาไม่ได้ กระนั้นพระเจ้าอยู่หัวจะเอาน้ำพระทัยรักษานางเอง แม่นางกำนันน้อยถึงต่อหน้าข้าพเจ้าแลพระเจ้าอยู่หัว ก็อย่านั่งนานให้ทรมานตัวเลย นางโชอ้วก็ล้มตัวลงนอนอีกเป็นทีความวิงเวียนยังมิคลาย และทูลเสียดพระเจ้าตองอูว่าข้าพเจ้าจำเป็นนอนเสนอแก้มข้างที่ถูกทำร้าย ทั้งนี้พระเจ้าอยู่หัวอย่าได้เล็งเห็นเป็นข้อประชด และกลับพิโรธซ้ำ รอยพระหัตถ์อันข้าพเจ้าได้รับร้าวระบมทั่วหน้า กระทั่งเพียงถูกหมอนก็ยังปราบแปลบภายใน จะเด็ดนิ่งรอให้กษัตริย์ผู้เยาว์ตอบโต้เมื่อถึงคราวตัว แต่รอเห็นไม่อาจแก้จึงว่า แม่นางคงถือฟ้าดินยังบังคับสำหรับไม่ให้หันหน้าหนีพระพักตร์ไปทางอื่น แม่หันหน้าเอียงมาได้ท่าเดียว แต่ถ้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวแล้ว ข้าพเจ้าเสมอผู้อื่น จักขอเอาตัวออกให้พ้นไป อันพระเจ้าตะเบงชเวตี้ผู้ประเสริฐนี้จะเกรงก็แต่คนผู้อ่อนมาหาสถานเดียว ข้าพเจ้ามีใจประหนึ่งญาติสนิทแห่งท่าน และขอเตือนไว้เท่านี้ โชอ้วท่านจงถือเป็นเรื่องคุมใจ ข้าพเจ้าเป็นผู้อื่น จะวอนนางไม่ถนัดปาก เหมือนคนผู้ทำผิดเอง จะเด็ดว่าเท่านี้แล้วออกมาเสียจากห้อง หับดานภายนอกเป็นอันสนิทแล้วขับข้าหญิงที่อยู่เรือนจงออกไปเล่นระเริงเสียให้ไกลบริเวณ แต่นางโชอ้วนั้น เบื้องเจรจาตกปากคำด้วยตะละแม่ ก็มิได้มีจิตสะทกสะท้าน ถึงหากเมื่อพระเจ้าตะเบงชเวตี้ตัวการเข้ามา ก็หาความสะดุ้งไม่ เพราะได้บุเรงนองเป็นเพื่อนอยู่ด้วยผู้หนึ่ง แต่เมื่อบุเรงนองออกไปแล้วละตัวอยู่กับพระเจ้าอยู่หัวตามลำพัง ก็บังเกิดความกลัวขึ้นมาโดยธรรมดาหญิงเพิ่งลุวัยสาว ความเก่งกล้าอันกำหนดภายในณบัดนี้หามีไม่แล้ว ลืมตัวว่าไว้จริตเป็นคนกำลังไข้ ก็ลุกขึ้นแล่นจะตามบุเรงนองออกไป พระเจ้าตะเบงชเวตี้อยู่ใกล้ดานกว่า จึงขยับเข้ากั้นไว้ นางโชอ้วงกเงินประมาว้าวุ่นยิ่ง แล้วจะแหวกออกไปเล่า ก็นึกขึ้นได้ว่าพระเจ้าตองอูผู้นี้อารมณ์ต่างกว่าบุเรงนองและจิสเบง จะผลักไสหยิกข่วนเอาตามโทสะนั้นไม่ได้เกลือกทรงพระพิโรธแล้ว ตัวจะเจ็บเสียอีก แลกษัตริย์หนุ่มนั้น ครั้นอยู่แต่ลำพังสิ้นอายผู้อื่นแล้ว ก็เกิดน้ำใจคะนองในอันจะโลมนาง ค่อยว่าแต่โดยไม่หักหานว่าแม่นางอยู่กับข้าพเจ้าจะหวั่นเกรงใย ข้าพเจ้าได้ทำผิดสถานใดไว้ ต่อแต่นี้ ก็ตั้งมโนปณิธานมั่นแล้ว จะหาทางทำแต่ข้างดี ข้าพเจ้าพิจารณาตัวแจ้งว่าทำสิ่งที่เป็นโทษอย่างหนัก จะใช้หนี้ด้วยอย่างอื่นเห็นว่าหาสมควรไม่ จึงจะขอเอาตัวออกปกป้องแม่นางเอง อันหนึ่งการทั้งนี้ตาละแม่เมืองแปรเจ้านายสนิทแห่งท่าน ได้กล่าวชัดแจ้งอยู่แล้วหรือประการใด และมาดว่าตาละแม่ผู้นั้นกล่าวถึงความสวามิภักดิ์แห่งข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้าขอสอบซ้ำว่า ซึ่งข่าวอันท่านรับมิตรจิตทั้งนั้นจะจริงแท้แน่นอนอยู่หรือ หากท่านบอกปัดเสียอย่างหนึ่งกุสุมาบอกข้าพเจ้าอย่างหนึ่ง โดยหวังบำรุงใจแล้วข้าพเจ้าจะได้ตั้งต้นวอนท่านเองนางโชอ้วถูกชักให้พาทีเสียแล้ว ความประหม่าก็ค่อยคลายลง และมีจิตมั่นคงเหมือนที่ปักใจไว้จึงกล่าวทูลให้สดับอัธยาศัยผู้ฟัง ปรารภถึงตัวว่าน้อยวาสนาบิดาหาไม่แล้ว ก็หมายตาจะเอาสิ่งที่จะยั่งยืนเป็นหลักยึดสืบไป แต่ตรงพระเจ้าอยู่หัวจะชุบเลี้ยงนั้น มาดว่าจะได้เพียงตำแหน่งทาสผู้น้อยก็พึงใจอยู่ หากเกินกว่านั้นเล่า แลเห็นว่าใหญ่โตเกินตัวมิอาจรับได้ เพราะเกรงวันหน้าสติปัญญาตัวไปไม่ถึงจะเหมือนหาภัยมาใส่ตัวเองพระเจ้าตะเบงชเวตี้อย่างการว่าเป็นต่อแล้วก็กระถดเข้าเคียงตรัสว่า อันเบื้องหน้านั้นโชอ้วแม่อย่าเกรงกลัวเลย ข้าพเจ้าปะท่านต้องลักษณะหญิงที่พึงใจ หาเปรียบไม่ได้แล้ว ฉะนั้น วันหน้าจะทำลายของสิ่งนี้ด้วยกลใด ตรัสแล้วแลไขว่คว้าตามประสาชาย นางโชอ้วปัดเอาแต่พอเป็นที ต่อพระเจ้าอยู่หัวกระชั้นถึงตัวและกอดไว้แล้ว นางนั้นหลับตาข่มใจเสีย สู้นิ่งให้จูบโลมเอาตามกลเริง แต่นางนั้นใช่เคยชายมาแต่ก่อน ถึงครั้งจิตสเบงเล่าจะถูกต้องสัมผัสก็เพียงมือต่อมือ จะได้มอบตัวให้รัดเร้นเฟ้นเอาดุจพระเจ้าตะเบงชเวตี้ครั้งนี้หาไม่ได้ จึงเมื่อถูกสัมผัสเพียงนี้ใจหนึ่งไม่ยินดี แล้วสิใจหนึ่งจะฝืนใจตัวเอง ต่อถูกรัดเร้นเฟ้นหนักรำลึกเห็นว่าจะเสียตัวแล้ว อดให้เพราะเสียดายตัวไม่ได้ มังตราผู้เยาว์ก็หลากพระทัยในกิริยานางจึงว่า ข้าพเจ้าบอกด้วยกิริยาว่าจะรักท่านประหนึ่งจะกลืนไว้แล้ว แม่นางยังมีเสี้ยนหนามสิ่งใดในใจอยู่หรือ หรือท่านมีชายอื่นปลงใจพิศวาสต่อกันมาแต่ก่อน อดอาลัยไม่รอดจึงระทมใจ ข้าพเจ้ารักท่าน เกินกว่าความกลัวบาปกรรมทั้งปวง มาดว่าประจักษ์ว่ายังมีชายอื่นข้องใจโชอ้วอยู่ ข้าพเจ้าจะลิดรอนให้สิ้นเสีย อย่าให้โชอ้วพวักพวนอีก นางโชอ้วก็ว่า ข้าพเจ้าอายุยาวเท่านี้ไม่เคยแก่ชาย จึงจะร้องไห้เพราะอาลัยชายอื่นฉันคู่สวาทนั้น หาไม่ได้ หากอาลัยชายหนึ่ง อันเป็นผู้ให้กำเนิดตัว บิดาข้าพเจ้าแต่ครั้งบุญยัง เอ็นดูข้าพเจ้ายิ่งนัก จึงใจยามคับขันทั้งนี้ แม้นยังไม่ได้เกิด ก็คงใช่เพราะเหตุอื่น นอกกว่าห่วงข้าพเจ้าอันเป็นบุตรผู้เดียว ข้าพเจ้ารำลึกความข้อนี้ แล้วปิติแทนท่านประขันผู้บิดาดอกจึงร้องไห้ ชีพยังอยู่ผีว่ารู้พระเจ้าตองอูจะชุบเลี้ยงข้าพเจ้ากรณี หน้าที่ท่านประขันจะปลาบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณ พ่อเอ่ย บัดนี้วิญญาณของพ่อ คงล่องลอยอยู่ หรือผุดเกิดเป็นเทพรักษ์แล้วก็ดี พ่อท่านจงมายินดีด้วยลูก อันเตรียมตัวจะให้พ่อท่านสำราญใจแล้ว พระเจ้าอยู่หัวยินนางกล่าวทั้งนั้น พระวรกายก็สั่น เพราะแปลความไปข้างนางสมัครใจ ก่อนกระวัดกายให้เข้ากิริยาโลม แล้วแลว่า ประขันบุญยีบิดาท่านจะยินดีในบัดนี้ ก็คงจะยินดีไม่ได้เต็มขนาด เพราะรู้ว่าโชอ้วไม่ตกเป็นศิษย์แก่ข้าพเจ้ามิจริงแท้แน่นอนลงไป ฉะนั้นเราสองจงมากระทำกิจให้ถูกต้อง ตามทำนองผัวเมีย แล้วท่านประขันเทพารักษ์จักได้ยินดีเต็มขนาด ว่าข้าพเจ้ากระทำสัจจะกิริยา อันว่าจะรับเลี้ยงโชอ้วแท้จริงลงไปแล้ว นางโชอ้วถูกคลุกคลียึกยื้อ และชักชายผ้าเป็นกิริยาพิกลกระนั้นก็กลัวหนัก ผลักเอาพระเจ้าตองอูไว้มิให้กอดประทับได้ถนัด กษัตริย์หนุ่มอุดมอารมณ์ร้อนอยู่แล้ว มาถูกไฟราคะรนอีกกรณีก็ทะยานใจหนัก จึงว่า โชอ้วอยากให้ประขันผู้พ่อยินดีข้าพเจ้าก็มีจิตพ้องด้วย กระไรแม่เป็นเจ้าของความคิดสิมาบิดเบี่ยงเสียเอง นางโชอ้วจึงว่า ข้าพเจ้าสวามิภักดิ์ต่อยุคลบาทพระเจ้าอยู่หัวเป็นเที่ยงแท้แล้ว แต่ขอผัดเพียงได้เฝ้าแหนคุณบ้างเสียก่อนเถิด ข้าพเจ้าผู้ข้า เพิ่งได้เฝ้าต่อพระพักตร์พระเจ้าอยู่หัวเมื่อบ่ายวันนี้ ครั้นล่วงอีกไม่กี่ครู่และมาเป็นเช่นนี้ก็อดสูใจ สถานหนึ่งหน้าที่บริจาริกาบำเรอพระเจ้าอยู่หัว หรือว่าให้หยาบ หน้าที่หญิงจะผ่อนตามชายกระทำต่อกันฉันใดไม่ได้รู้อย่าเพิ่งเร่งรัดให้ยิ่งไปเลย กษัตริย์หนุ่มก็หัวเราะเอาแล้วว่า อันการทั้งนี้มิจำเป็นเรียน ครั้นแล้วก็ค่อยรู้ไปเอง นางโชอ้วยังคงดิ้นอยู่หาฟังไม่ แลว่าการนี้มิใช่ลามกก็เหมือนลามก จะขืนใจข้าพเจ้า ขณะแสงตะวันมีจะกลั้นใจตาย พระเจ้าอยู่หัวจำนงหมายจะชุบเลี้ยงข้าพเจ้าให้ยั่งยืนสมคำแล้ว วานอย่าทำเอาข้างพระทัยพระองค์เอง ข้าพเจ้ามาดว่าเป็นหญิง ก็ใช่เป็นคนหวาดตาย มิผ่อนเสียบ้างก็อย่านึกจะยอมปลงใจ พระเจ้าตะเบงชเวตี้ร้อนรำคาญพระทัยหนัก ใครจะเอากำลังข่มเพราะความอ่อนพระทัยแล้ว หากได้คิดถึงความอายแห่งนางดารุณี จึงได้ผ่อนยอมแลว่า ข้าพเจ้าจะเฝ้าชมท่านในยามราตรีให้จงได้ วิตกแต่บ่ายเบี่ยงครั้งนี้ได้แล้ว ถึงคราวตะวันสิ้นเกรงว่าจะอ้างให้รอแสงตะวันอีกนางโชอ้วดีใจจะได้รอดตัวไปคราวหนึ่งก็ตกปากรับคำว่า ข้าพเจ้าเป็นทาสผู้ซื่อ ให้สัตย์แล้วไม่อาจถอนเสียได้ พระเจ้าอยู่หัวก็ได้แต่สัมผัสภายนอกเป็นหนทางไว้ นางโชอ้วเพิ่งรุ่นกำดัด และมาถูกชายชม เบื้องต้นถึงหากไม่ได้ยินดีแต่ถูกน้ำคำชายวอนและเล้าโลมสนิทฉะนั้น น้ำใจก็ค่อยรื่น สนทนาเริงระริกสนิทด้วยพระเจ้าตองอู